ด้านขวานะคะ กดที่ R slash L นะคะ ค่ะ ถ้าเป็นตัว เอช เอ แอล นะคะ ก็จะอ่านมุมอยู่ที่ สิบแปด นะคะ แล้วก็อีก หนึ่งสองสามศูนย์ นะคะ ถ้าเราอยากให้กลับไปค่าเดิมก็กดที่ R slash L อีกครั้ง สวัสดีค่ะ กล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดฉากวัดมุมนะคะ ของตัวกล้องวัดมุมนะคะ Precision นะคะ รุ่น ดี อี สอง แอล นะคะ จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดฉากหามุมนะคะ ของตัวกล้องวัดมุมนะคะ Precision นะคะ รุ่น ดี อี สอง แอล นะคะ เป็นตัวเลเซอร์นะคะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะปลดล็อกทั้งตัวเลนส์กระดกแล้วก็ตัวกล้องนะคะ แนวราบค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะต้องมีการเซตในส่วนของตัวน้ำฟองกลมฟองยาวให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็เปิดตัวกล้องค่ะ กดที่ปุ่มเขียวค้างไว้เลยนะคะ ค่ะ พอเรากดค้างเสร็จแล้วนะคะ ตัวกล้องจะเปิดนะคะ เราหมุนตัวแนวราบก่อนนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเซตตัวกล้องนะคะ ถ้าตัวเลขขยับแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ต่อ แล้วก็ต่อมานะคะ หมุนที่เลนส์กระดกนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง รอบค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะเปิดไปที่ เราจะกดไปที่ปุ่ม เอส เอฟ ที นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการเปิดไฟหน้าจอนะคะ ค่ะ ถ้าเราเปิดไฟหน้าจอเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราสังเกตด้านล่างนะคะ หรือตัวใต้กล้องแล้วนะคะ มันจะมีในส่วนของตัวเลเซอร์ชี้หมุด อ่ะ ชี้หมุดอยู่นะคะ ก็คือชี้ไปข้างล่างนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเลเซอร์ขึ้นแล้วเรากดที่ปุ่ม V เปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ก็จะสังเกตดูไฟแดงๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ค่ะ แล้วก็หันตัวกล้องนะคะ ไปที่จุดที่เราต้องการเปิดมุมนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะล็อกในส่วนของตัวแนวราบแล้วก็ตัวเลนส์กระดกนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ปรับในส่วนของตัวโฟกัสหรืออะไรต่างๆ ให้มัน ละเอียดที่สุดนะคะ ตามสะดวกเราเลยนะคะ ต่อไปนะคะ กดที่ปุ่มศูนย์เซตนะคะ โอเค กดสองครั้งนะคะ โอเคค่ะ ตัวมุมค่ามุมล่างนะคะ หรือตัว เอช เอ นะคะ ก็จะเท่ากับศูนย์นะคะ ค่ะ ให้ปลดล็อกแนวราบนะคะ หมุนไปทางที่เราต้องการนะคะ หรือมุมที่เราต้องการจะเปิดนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะหมุนไปด้าน ด้านซ้ายนะคะ นิดหน่อย ค่ะ หลังจากที่เราเปิดมุมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หลังจากเราหมุนไปที่มุมที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมใช่ไหมคะ เราก็ล็อกในส่วนของตัวมุมราบนะคะ ค่ะ เราล็อกมุมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากดูในส่วนของตัวค่าที่เป็นค่าด้านอ่ะด้านซ้ายด้านขวานะคะ กดที่ R slash L นะคะ ค่ะ ถ้าเป็นตัว เอช เอ แอล นะคะ ก็จะอ่านมุมอยู่ที่ สิบแปด นะคะ แล้วก็อีก หนึ่งสองสามศูนย์ นะคะ ถ้าเราอยากให้กลับไปค่าเดิมก็กดที่ R slash L อีกครั้งค่ะ ค่ะ ก็จะกลับมาที่มุมเดิมนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราจะปรับละเอียดอ่ะอ่าเป็น flip down นะคะ กดที่ เอส เอฟ ที นะคะ แล้วก็กดไปที่ R slash L นะคะ แล้วกด offset ค่ะ ไปที่หน้าสี่นะคะ ค่ะ แล้วต่อด้วยนะคะ ให้เป้านะคะ เป็นถ้าจะให้เป้าเป็น หนึ่ง หรือ สิบ นะคะ ให้กด R slash L นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเป็นเลข สิบ นะคะ แล้วก็ เอส เอส ที นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่าละเอียดก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทีละหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ทีละสิบ ทีละหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัวกล้องวัดมุม PRECISION DE สอง แอล นะคะ ทางนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย